ค่าตัวก็บ่ได้ว่าเจ้าของสิได้หลายขึ้นจังซี่ก็มีเด้ในวงการ มิฉะนั้นคือบอกเพิ่นไปดีๆโลดว่าพ่อขาอ้ายขาอ้ายครับอ้ายขาหนูสิไปขึ้นวงนี้สนับสนุนหนูเนี่ยเด้อมันไม่มีหัวหน้าวงวงไหนที่จะใจแคบขนาดที่จะไม่ยอมให้ศิลปินวงตัวเองไปหรอกครับนอกจากว่ามันมีสัญญา แม่นเข้าใจแป้บันพี่น้องซ้ำนี่ล่ะเรื่องเล่านะบ่มีหยังเลยแล้วก็บ่ได้หมายถึงหรือว่าบ่ได้แซะ ลูกๆที่ลงไปเพราะตราบใดที่ลูกๆบ่ได้เฮ็ดแบบที่พ่อเว้าหรือว่าอ้ายเว้าไม่ต้องซีเรียสว่า พี่หรือพ่อพูดให้ตัวเองหรือเปล่านะครับ พี่พ่อพูดให้เราเหรอพ่อเอ้าแล้วหนูทำเหรอ ใช่ไหม ถ้าหนูไม่ได้ทำอย่างที่พ่อพูดหรือว่าพี่พูดอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องร้อนตัวเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคือจังพ่อเว้าหรือว่าอ้ายเว้า ไม่ต้องไปกลัวว่าหัวหน้าวงเก่าแซะเหรอไม่แซะ พูดตรงไปตรงมาบอกความจริงแบบว่าตอแหล นี่เขาเอิ่นคนบ่ตอแหลก็คือเว้าความจริงนะครับ แต่ถ้าออกไปแล้วเฮ็ดแบบที่พ่อเว้าติเฮ็ดแบบที่อ้ายเว้าจังซี่บ่ ก็แสดงว่าหนูตอแหล คนรอบข้างตอแหลที่แบบมาเว้าซอยกันให้ไปหันไปนี่พูนไปขึ้นอีกวงหนึ่งแล้วจังซี่สมมุติเด้เพราะว่าตอนนี้ว่าได้มีเหตุการณ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆว่าต้องคิดว่า อ้ายสิเว้าใส่หรือว่าสิหยังไม่มีทางพูดใส่บ่มีทางกันแน่กันแน่ที่เว้านี่คือเว้าแบบประเด็นตรงไปตรงมาเลยคือจริงๆไม่อยากให้พูดโกหก เพราะรักอยากให้ไปมาหาสู่เดี๋ยวมันสิเบิ่งหน้ากันบ่ติด ประมาณนี้ซื่อๆนะครับ ใครทำก็รับไปนะครับเพราะว่าการซื้อการพิมพ์การหยังเนี่ยพูดให้มันอบอุ่นเว้าให้มันอบอุ่นเว้าให้มันถนอมหูถนอมจิตใจซึ่งกันและกันในการไปการมา มันคือสิ่งที่น่ารักและคุณสมบัติของศิลปินที่จะโด่งจะดังไปข้างหน้า แต่ว่าคนที่กลับกอกยอกย้อน เป็นไปไม่ได้ที่คนจะไม่วางแผนชีวิตว่าจะไปไหนมาไหน เพราะว่าหมอลำในประเทศไทยนี่บ่ได้มีวงบ่ได้มี 2-3 วงเด้หมอลำในประเทศไทยนี่มีหลายวงแห้งที่จะให้โอกาสศิลปินแต่ศิลปินขาเจ้าของโดยการแบบ นี้แหละครับโดยการแบบว่ามีความจริงใจต่อผู้บริหารวงเก่าออกจากเมืองเก่าแล้วก็ บ่หยังกูรอดแล้วกูไปล่าแล้วไม่ใช่นะครับมันต้องเจอกันอีกสิ มันต้องย่างผ่านกันมันต้องได้พ้อต้องได้กราบได้ไหว้กันต้องได้ทักทายถามข่าวกันเพราะว่าเวลาอยู่นำกันมันมีแต่ความดีความคิดฮอดเด้นะครับ มิฉะนั้นคือ อยากฝากหา น้องๆศิลปินนะครับของหมอลำเสียงวิหกทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนก็แล้วแต่ที่เห็นคลิปนี้นะครับ อยากให้รู้อยากบอกว่าการที่เฮาสิออกไปใส่มาใส่อย่าลืมว่าเฮามีคือมีแปลงให้มีพ่อมีแม่เฮามีอ้ายมีชายเฮามีคู่เฮามีค่ายอ่อในการมายกอ่อย่อคู่การจะไปจะมาให้ซื่อตรงและจริงใจต่อกัน ซื่อตรงและจริงใจต่อกันแบบที่หัวหน้าให้ความจริงใจแบบที่หัวหน้าให้โอกาส ผมเคยทำผิดพลาดมานะในชีวิตนี้และน้องๆก็ไม่ใช่ว่าทำผิดพลาดไม่ได้มันผิดพลาดได้แต่ว่ามันสิอยู่ในใจเฮาครับที่แบบว่ารู้สึกบ่ดี นกนี่ตอนที่นกออกจากคณะหนึ่ง นกเว้ากับนกบอกไอ้ธงชัยเลยครับ บอกไอ้ธงชัยเลยว่านกสิไปอยู่ใส่ นกขอโอกาสจากอ้ายอ้ายก็เสียดายแฮงเด้อ้ายก็บ่อยากให้ไปก็ได้ปล่อยมือน้องด้วยน้ำตาเพราะว่ามันก็คือเส้นทางอนาคตของน้องซึ่งอันนี้นกมีเป้าหมายเด้นกก็บอกตรงๆอ้ายก็โอ้ยคิดฮอดน้องแต่เป็นอ้ายเป็นน้องกันเท่าคู่มือนี่ครับ จุดประสงค์นกถ้าเกิดว่า คนบ่มีปัญหากับเจ้าของหรือหัวหน้าบ่มีปัญหานำในการสิไปสิมาผมพูดตรงตลอดเลยนะครับ ออกจากอ้อมอกพ่อก็บอกถึงสาเหตุว่าลูกสิออกมาตั้งวง นกก็บอกตรงๆเลยเพราะว่านี่พ่อมือนึงนกกลับไปหาพ่อนกกลับไปลูกพ่อคือเก่าจังสินะครับ แต่อันเนี้ยการจะไปจะมา ไปล่ามาไหว ว่างโป่งค่ายอ่อดีๆ โป่งขันคู่ขันค่ายที่มายกน้ำน่ะแม่นเลิกศรัทธาแล้วมันก็ต้องโป่งมันจังสิบ่มีแนวจองเคยเบิ่งบ่หนังค่ายอ่อนเคยเบิ่งบ่ครับ หนังค่ายอ่อนนี่ซ้ำเพิ่นเอาเรื่องจริงมาเฮ็ดเด้หนังไอ้โจยมนินนี่นะครับ มิฉะนั้นคือน้องๆสบายใจได้เลยใครที่อยากจะไปเติบโตที่ไหนแม่นอยู่บ่บ่มปีก็บ่เป็นหยัง เสียงมีหกงานหน่อยว่างานหน่อยอยู่บ่บ่มปีดอกหนูอยากง่ายเป็นระเบียบบอกเลยฮอดจะได้ สีเขาให้สอบหนึ่งพุ่นละให้แม่นเขาช่วงที่ว่าอัน เก็บเกี่ยวพอดีนี่ที่แถมเขาให้เป็นสอบเลยผมแหงมากคนบอกกับผมตรงๆมันพี่น้องประมาณนี้แหละครับประเด็น อันนี้ก็บ่ได้สาบแซงแบ่งเว้นลูกๆที่ลงไปเด้ออันนั้นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่า อันที่เว้านี่หมายถึงเว้ารัดนี่เว้ารัดเว้าดักสำหรับผู้คิดว่าสิไปนะครับ แล้วก็ มันมีเด้ หลังบ้านนี่มันมีเด้ ทักมาส่วนผู้นั้นทักมาส่วนผู้นี้ไปมองที่เจ้าของอยู่ แต่ผมบ่อยากมีปัญหาแต่ผมสิฝากความอาจจะเห็นคลิปนี้ ให้ใช้ เขาเอื่นว่าให้ใส่หลักการแน่นะครับผมเสียว่า ผู้ใหญ่ทุกคนน่ะกับควรที่สิมี เขาเอื่นว่าอย่างล่ะ ศักดิ์ศรีเป็นของเจ้าของ มี คุณธรรมจริยธรรมที่แบบว่าการอยู่ร่วมสังคม กับเพื่อนร่วมวงการ อันนี้ควรมีได้โตเด้อครับบ่แม่นว่าผู้ใดมากก็สามารถเอาได้ตลอดเลยบ่แม่นเด้มันต้องโทรถามกันผู้เด้วงการหมู่ผมนี่ โทรถามกันโทรถามพ่อว่าพ่อโอเคบ่ให้ผมสิเอาผู้นั้นโอเคบ่ถ้าผมสิเอาผู้นี้ บ่แม่นว่า ไม่สนว่าคนของใคร อยากได้ อันนี้ มันผิดตั้งแต่ความคิดแล้วครับ จะเลื่อนยากคนเรานี่จะเลื่อนยากผมบอกเลย ให้มันได้ดีก็ได้ดีไปเลยแต่บ่แม่นสิมาหลังบ้านแบบเขาเอิ้นมาหยัง เขาเรียกว่าถ้า เขาเอิ้นว่าให้เกียรติกันเลยเด้ครับแบบนี้ คือ สิคบกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นกุ้มเป็นก้อนอยู่ในเสียงวิหก อันนั้นก็เรื่องของหมู่คุณ แต่ถ้าลงไปแล้วการที่สิมาป่วนเอาคนอยู่นี่ไป หมองที่เจ้าของรู้สึกว่ามันโอเคหรือว่าโดน support ที่ดีกว่านี้ อันเนี้ย แปลกครับแปลก ให้มันเป็นการตัดสินใจของคนที่นี่เอานะครับ งานลงคิวงานไปนี่คืองานช่วงเมษายังไม่เข้ามีนายังไม่เข้า100 กว่าคิวงานเหรอเด้ที่ลงไปอันต่อเดือนนี้โดนยกเลิกไปนี่ เราก็เลื่อนไปเป็นปีหน้าก็เป็น10 งานนะครับบวกประกอบกันแล้วคือ ไม่ต่ำกว่า ไม่มากเกิน200แล้วก็บ่ต่ำก็170 180คืองานที่มีให้นอๆเลย นะครับ งานที่มีให้นอๆอยู่ เนี่ยมีโอกาสได้พ้อคนมีโอกาสได้อยู่ในกลุ่มของแฟนคลับ ถ้าบริหารชีวิตจัดการชีวิตเจ้าของบ่ได้ไปอยู่ไสจังสิมีเงินเก็บ คณะใด คณะใดมันมีบ่กี่คณะได้พี่น้องที่งานแตะลอย อ่ะ มันถือว่าคุณโชคดีมากแล้วนะกับการที่ได้อยู่วงหมอลำที่มีงานเป็นร้อย เพราะว่าเรามองเห็นอนาคต ได้ค่าโตมื้อละ500ถ้าบ่เก็บ มักสบายอยากไปรถส่วนโต ใส่ชีวิตว่าอยากกินข้าวคั่ว ว่าไปรถบัส อันนั้นมันก็เรื่องของคุณเพราะว่า คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณได้ค่าตัวมันเท่าไหร่ใส่เงินเกินโตแล้วก็ว่าเจ้าของภาระหนี้สินบ่พอบ่หยังมิฉะนั้นคือมันก็ต้องอยู่ให้มันเป็นใส่ชีวิตอยู่ให้มันเป็นอยู่ใน ระบบที่เจ้าของได้รับ มาที่แรกให้300ก็สิเอา ที่แรกนี่จักเป็น300ก็สิเอา500ก็สิเอาว่าตักได้ขึ้นห้านเสียงมีหก มาได้อยู่มาหลายปีค่ะบ่พอว่าซั่นมาการใส่ใจบ่พอแม่นแล้วไปเรียนน้ำกลนกันเห็นผู้ใด ได้รถก็อยากออกรถเห็นผู้ใดได้นี่ก็ได้มันก็เกินโตเจ้าของไป มันบ่มีผู้ใดบ่อยากมีอนาคตแต่สิ่งอื่นใดก็คือต้องวางแผนชีวิตกับการดำเนินชีวิตเจ้าของ นี่แหละผมก็สอนอันนี้แหละอยู่ในวงปีนี้ก็เลยไปรถบัสกันเกิดมันเมื่อทุกคน เศร้า เด้อย่าหาเว้าหลายอ่าว ผู้ใดนี่ ให้เว้าแน่ ให้เว้าแน่ครับหันบ่อยากฟังกับออกไปเท่านั้นล่ะมีหยัง น่าพูดถูกจ้าป้าดกินไหม สวัสดีพี่น้องเมืองลาวผมเลยครับที่เขามาเบิ่ง
ไปตุ่มเสียง
เอา
บอกถึงคนอยู่แหม
ที่ <laughs> ซื้อหาบอกผื่นคนเด้อ
เขาเปลี่ยนแล้วก็เข้าไป
เออ
นัวบ่
ไปกิน
บ่มองในประเด็นค่ะ
กินได้กินกินก็ได้กระสากินซะมันล่ะ
ใส่เปลือกลูกไว้ซิม
เรื่องไหน
เอ้ย มันอยู่ออกไปหาเข้มหมดตอนนั้น
น้ำตาลซะอีกบ่ ฮะ
คือมันจะแล่นจังสั่นใส่เอียงหน่อยด้วย
ได้ยัง น้ำตาลบ่
ซิมมันดีๆมันเข้มบ่มือแม่ป่าไอ้เข้ม
ใส่น้ำตาล
อันนัวเราก็เอาแต่ว่าไอ้ว่ามันสิออกเข้มพุ่นล่ะ โอ้ยเห็ดเอาอย่างไม่ง่ายๆนึงแหม กะซ้ำนั่นนึงซ้ำเจ้าต้มปลาโพดนึงแหม เอามันกะแซ่บอยู่เด้นั่นน่ะ แม่นมันก็ยังสั่นล่ะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดสูตรไอ้ต้นซื่อ ไอ้ต้นเราเฮ็ดนัว <laughs> ข้าวปุ้นเศร้ามันสิเป็นข้าวปุ้นหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ คือว่าถูกใจแท้ว่าซั่นที่เว้ามาถือเบิดทุกอย่างมันก็ถือว่าทุกอย่างอ่ะล่ะแค่แบบว่าเว้าตรงๆซื่อๆมันบ่มีหยังดอกซ้ำนั่นล่ะ แต่เว้าตรงๆซื่อๆเพราะว่านกเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะ ตรงเว้ากับลูกน้องเว้ากับไผก็อยากให้มันตรงนะครับบ่อยากให้มันเป็นแบบ เป็นบ่แล้วกันมันก็คาใจเด้ให้มันบ่แล้วกันการไปการมาที่แบบตัวกันนังเสียมันก็เกิดความเสียของรู้สึกเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกดีๆให้ลูกๆทุกคนนั่นแหละที่อยู่ข้างในนะครับ แม่นการไปการมาบ่ว่าพี่ว่าน้องแม่นบ่ ก็คือจังตัวแม่ไปเที่ยวผับนี่แหล้ว แม่ สิเขาไปเฮ็ดธุระเด้อแม่ก็ว่าลูกไปเฮ็ดธุระ มันไปเที่ยวผับบัดนี้ เกิดปัญหาเป็นนั่นเป็นนี่มาอ้าวลูกข่อยคือไปได้รถล้มรถล่าอยู่ผับเนาะแม่นบ่ ตัวพ่อตัวแม่ มันบ่แม่นลูกข่อยลูกข่อยบอกว่าไปเฮ็ดธุระซื่อๆบ่ได้ว่าไปหาเที่ยวลูกข่อยบ่กินแล้วจังซี้ <laughs>
โลกินเอาวะ
ครับ
ทอดปลารสเนาะ
ถอดอยู่ ถอดโลดแล้วยังบ่อุ่นท้อง มีตั้งแต่สิสนับสนุนนั่นแหล้วผู้ใดอยากไปใส่หันหลังมือมาเอา นกพงศกรเฮ็ดค่ายเพลงดัง สมมุติได้นี่ <laughs> ถ้ามีบุญวาสนานะจะเฮ็ดค่ายเพลงดังขึ้นมา โอ้ยอยากกลับไปพ่อผลักดันเด้อยากกลับไปให้อายผลักดันเด้อยากกลับไปให้ เสียงวิหกผลักดันเด้มันก็สิบ่อยากอายสิบ่คือบ่เขินกันเด้มันบ่แน่เด้แม่นบ่พี่น้องมือข้างหน้า มันบ่แน่เด้เพราะว่าค่ายเพลงเป็นหนึ่งพี่นุเราก็เฮ็ดค่ายคือกันนะครับผลักดันน้องๆศิลปินตอนนี้นกก็กำลังสิเฮ็ด ลูกชาวนาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยการแบบผลักดันศิลปินซอยกันกับบอลนุคือกันครับพี่น้อง เรื่องของเรื่องกับประมาณนี้แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่น้องก็อย่าไปว่าให้ลูกๆที่ของนกที่ลงไปเด้อเพราะว่า เขาบ่ได้เฮ็ด คือจังนกเว้าจังซี่นะครับที่นกเว้านี่คือ นกเว้าลัดไว้เพื่อคนข้างหลัง กำลังที่สิเฮ็ดแบบนี้ คนข้างหลังที่กำลังสิเฮ็ดแบบนี้นกก็เลยแบบว่าโพสต์ไว้นะครับแล้วก็มันเคยมีเกิดขึ้น มันเคยมีเกิดขึ้นกับนกแล้วนกก็เสียใจเพราะว่านกให้การสนับสนุน เด็กน้อยคนนั้นนะครับ อาจสิบ่ดีทอหม่องที่เพิ่นไปย่าง แต่ กะเคยสนับสนุนเคยอุ้มสู้กันนะครับแต่ว่ามือนึง คำล่านี่เพิ่นบอกว่า สิให้ไฟไปทางการเรียน แต่ว่าแมนบัดนี้มันบ่แมน มันก็เป็นเวอร์ละบัดนี้เอาเขาเจ้าคือ เฮ็ดความรู้สึกแบบบาปกับเฮาแท้เป็นใจแป้วไปเลย คือเฮ็ดความรู้สึกให้เฮารู้สึกบ่ดีแท้เพราะว่าหลายครั้งหลายคราวที่การปฏิบัติตัวของผู้ใหญ่คนนี้ ก็บ่ค่อยโอเคอยู่แล้ว ผมก็บ่ได้ไปก้าวก่ายบ่ได้ไปเคยว่าหยังเลย มีตั้งแต่ให้รอยยิ้มมีตั้งแต่ take care ด้วยเป็นเรื่องบ่เป็นเรื่องส่วนตัวกันบ่ต้องมาบอกถึง ผมก็คิดซ้ำนั้น แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบ เอ้าทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยจังซี่นะครับ ก็เลยบ่เบาหลายมันก็สิเป็นประมาณนี้
กินใส่
โอเคจะเราจะไปกินข้าว